กราบสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแอไซบุรีมัดสุขุสุคนพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลกันยินดีทุกๆท่านเด้อเข้าสู่ตอนรับซ่องบ่าวแอไซบุรีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวแอก็มีเรื่องราวข่าวดีมาบอก เอฟ ซี พ่อพี่น้องทุกคนเนาะก็หลังจากที่บ่าวแอไซบุรีห่างหายจาก YouTube ก็ ดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยก็ เอฟ ซี ก็น่าจะคิดฮอดและก็ และก็ คิดถึงน้องสายไหมพี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวบ่าวแอมีเวลาเนาะก็อาจจะ ไปหาน้องเพราะว่าบ่าวแอก็เคยบอกไปใน คลิปก่อนๆเนาะว่าจะบ่ได้เข้าไปหาน้องเนาะแต่ว่า เอฟ ซี ยังคอมเมนต์คลิปเก่าๆอยู่พี่น้องเนาะก็อาจจะคิดถึง ไอ้น้องสายไหมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปมีเวลาเดี๋ยวบ่าวแอสิเข้าไปหา น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นแนวใดเพราะว่าก็ คิดฮอดคือกันพี่น้องเนาะบ่แพ้จาก เอฟ ซี เนาะว่า เอฟ ซี อันคอมเมนต์มาทาง คลิปเก่าๆแน่แล้วก็ทาง Messenger แน่พี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นทักเข้ามาหาบ่อยให้ไปหาน้องแน่คิดฮอดพี่น้องเนาะ ก็อดใจรอพี่น้องเนาะก็อีกบ่ดนเนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็บ่อยมา ถ่าย เอ็ม วี เพลงทางไอเล่ลำเซแล้วก็ทางน้องฮักเนาะน้องฮักบ่อยเนาะแล้วก็ทาง เบ้ามามีโชคพี่น้องเนาะก็ตอนนี้บ่อยก็ได้ถ่ายเป็น พระเอก เอ็ม วี ของทางช่องเล่ลำเซพี่น้องเนาะเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อเนาะ อาจจะได้ปล่อยเพลงเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยกะตอนนี้ก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลง บามามีโศกอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามรับชมพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยกะ stop รถ <laughs> รถมาพี่น้อง stop กล้องหน่อยหนึงพี่น้องนะเดี๋ยวเฮาจะมาถ่ายอันชิ้นของบามามี เอมีโศกเนาะ เอ็ม วี เพลงเพิ่นเนาะก็สิมีน้องๆใน หมู่บ้านเนาะได้มาแสดงที่ใน เอ็ม วี เพลงน้ำกันแต่บ่แอสิไปถ่ายเบื้องหลังให้ เอฟ ซี บ่พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะเพราะว่าไปได้ถ่ายเพลงของไอเลลำเซแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะเดี๋ยวมารอชมอันทาง เอ็ม วี เพลงของบามามีโซกพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นนักห้องอยู่ใกล้ๆบ้านบ่แอสระบุรีก็เลยได้ มาประสานงานกันได้มาถ่ายงานน้ำกันพี่น้องเนาะไปสิถ่ายเป็นเบื้องหลังให้เบิ่งแล้วก็อาจจะทั้งใส่รถทั้งบ่แอนำแน่แต่ก็ เดี๋ยวไปรอส้มใน เอ็ม วี อันเพลงกันแล้วกันพี่น้องเนาะไปพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเลยตอนนี้บ่าวแอไซบุรีกำลังเดินทางมาถ่าย เอ็ม วี แน่แล้วก็ลิปซิงแน่พี่น้องเนาะ ซิงเพลง ถ่ายตรงไหนตรงนะแสงกำลังสิมืดพี่น้องเลย บรรยากาศตรงไหนตรงนะ แต่ของพ่อเอ๋ถ่ายแล้วแล้วพี่น้องเลย เร็วๆนี่เนาะน่าจะได้ปล่อยผลงานเพลงทาง แหล่ลำเซพี่น้องเลยเนาะรอติดตามรับชม ทางเดี๋ยวไปสิมาแจ้งคลิปไอ้ ส่องเพลงอีกทีหนึ่งเนาะว่าเพิ่นปล่อยส่องใด พี่น้องเอ้ย ป้าหญ้าดกอีหลีพี่น้องเอ้ย เขียวอมทุ่มคักเลยเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนา คือไปไกลแท้จนน่าจะทุ อ๋อ คอยน้องอยู่อันทุ่งนาหมดจัก ซื้อเพลงพี่น้องเลยเนาะ <laughs> คือว่าลงมาไกลแท้ เอาไป ลุยลุยลุยร้อยล้านวิวร้อยล้านวิว หญ้าหลายแท้ขนาบ้านหาดคำดี เกี่ยวไปให้งัวคือสี ดีเนาะ แต่บรรยากาศยามแลงพี่น้องเลย โอ้ พระเอกเฮาอันบนพี่น้องเลย กำลังกำลังพี่น้องเลยกำลังที่ไทย เอ็ม วี โอ้บ่อยมักบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง งามแห้งเลย
เอาไผไล่ไผเฮ้ย
เอาพระเอกและไล่นางเอก
เนาะแม่เจ้านางเอกไล่บนเลย
เออ
เอา
คันเฮ็ดให้นี่คืออยู่
เฮ็ด
มีคน
เฮ็ดแล้วนางเอกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล่นๆมาค่อยๆแล้วก็เฮ็ดปิ้นมาใส่พระเอกแล้วก็พระเอกก็เฮ็ดไล่นำ
ลองลองลองก่อน
เอาลองลองเชิบเชิบกันเทคก่อนเทคก่อน
เฮ็ดอันเอามีแนว
เออหาแนวไรฟาดนะจับพกหญ้าก็ได้บ่บ่ถึงฟาดแห้งกว่านั้น
ต้นต้นหญ้าต้นหญ้า
กกหน้ากกอันนั้นน่ะดึงเอารถ
โอ้มันเนี่ยมันก็จะขัวแต่ว่า
นางเอกนะเอาเอากรุ๊ปกรุ๊ปใส่เลยเดี๋ยวบ่
อืม
ใส่รถ
แบบค่อยก้มลงมาหาอันนี้เลยกัน
แบบว่าตอนตอนตอนที่ว่าไล่ไล่กันน่ะนางเอกเนี่ยจะให้แบบว่าแล่นไปแล้วก็หันมาแนมแล้วก็แล่นไปแล้วก็หันมาแนมสินะ
เออ
เอาลอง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  <laughs> เดี๋ยววะ อย่าแนมเด้ออย่าแนมเด้อเป๊ะ
ใส่รถ
เอาลองลอง
เฮ็ด
สองสาม
แล่มาหน่อยนึงแล้วเฮ็ดปิ้นไปใส่พระเอกแล้วก็เฮ็ดแล่มาหน่อยนึงแล้วจะปิ้นไป
ลองลองเด้อสมมติว่าลองเด้อ ถ่ายเอาเลยสมมติว่าลอง
เออเออลองหนึ่งสองสามไป
โอเคเอา
หันกลับไปเออ
เดี๋ยวหามาไป อานนท์แล่นช้าๆ
รอบสามพี่น้องเลย
เออเฮ็ดคือสิฟาดนี่
โอเค
ตอนนี้เรากำลังมาถ่าย เพลง นักห้องเนาะเพิ่นลิปซิงเพลงเพิ่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องกับ พระเอก เอ็ม วี เพลงพี่น้องเลยเนาะ อาจจะมีแบบ อยู่เบื้องหลังพี่น้องรอติดตามเดี๋ยวไปปล่อยช่อง YouTube เนาะ คำแห้งอยู่เลย น้อง
มุดจะนั่ง สมมุติ
นางเอกพระเอกให้กำลังใจน้อง
อืมบ่มีเงินสมทบแล้ว
มันยังมันจะแห้งคักกว่าไหน
<laughs> ขี้ตุ่มบ่
เลย มึงลงกูก็ลงนะเดี๋ยวนี้
เอาเพื่อเพลงเพื่อเพลงเพื่อดังร้อยล้านวิว
หลายเงี้ยเลยกู
โอ้มันจะเบิดแหละ ได้ปะ นั่งกะนั่งบ่ได้ ย้อนหัวใจ คิดนำผู้สาวคิดมาน้ำตาพัง ยาวย้อนผู้สาวจากบ้านไปไกล
คิดฮอดผู้สาวเด้ผู้สาวไปไทยปะ
น้องนั้นไปเฮ็ดงาน จากถิ่นฐานไปอยู่เมืองไทย ลืมคนที่สัญญาไว้ ยอดขวัญใจ บอกคืนบ้าน เฮา
เสียงสดเสียงสดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายซ้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราไปชมเพลงเต็มอยู่ทาง
ของอายของคอยท่า เดือนสี่เมษาน้อง
เอ็มวี ส่องเพลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็บ่อยู่
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้บอยมากามาถ่าย เอ็ม วี เพลงของทางน้องฮักบอยเนาะกะเป็นทาง บาม่ามีโซกพี่น้องเอ้ยเนาะกะ
อายยังคองคอยน้องอยู่กลางให้เป็นหมู่กา
บอยกะที่ถ่ายครึ่งหนึงเพราะว่าเดี๋ยวไปรอชมเพลงเต็มเพิ่นอยู่ทางช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบอยสิมาแชร์ลิงก์ให้เนาะแล้วก็
อาย ยังคองคอยท่าอยู่กลางนาเป็น
รอชม เอ็ม วีเพลงบอยนำพี่น้องเนาะไอ้รอชม
ใจ บาด
เอ็มวีของบอยแสดง
คิดฮอดน้องคืนให้
แน่พี่น้องกันเนาะโอเคพี่น้องไอ้มื้อนี้บอยไซบุรีต้องขอกล่าวว่าสบายดี เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามา support บอยแล้วก็กดไลค์กดแชร์บอยไซบุรีเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยไซบุรีนำเด้อพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
หากแน่